แต่อะไรน้องเสียตัวเจอกับใจมาเสียให้ซุนกอง แล้วน้องเลย รวมพิรมจมจิตสนิทแน่อยู่แก่แก่เกลียนปลายนี้ไปไหน เจ้ากว่าใจยังพิรมจมนู่ไรมันร้อนตึงแต่ป่าไต อย่าเดินในเมืองบน พอวันในเมืองบน ที่นครไกรลาศ ซึ่งมีพระอินทราธิราชผู้เป็นประมุขแห่งที่นี่ วันนั้นพระอินทร์ได้เรียกเทพบุตรเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะปรึกษาหารือด้วยแต่ปรึกษาด้วยเรื่องอะไรติดตามหาความเข้าใจต่อไปที่ครับท่านผู้ชม ตอนจะเรียกเทพบุตรก็มาไกลยกมือไหว้มีความสัตย์มา เรื่องอะไรสมเด็จพระบิดากรุณาบอกแล้วให้พ่อลูกเข้าใจ ถวายบังคมครับ สวัสดีเจ้าเทพบุตร การที่พ่อมีกระแสรับสั่งให้ผมมาคว้าวันนี้พ่อมีเรื่องอะไร เรื่องน้ำตาลหรือเรื่องน้ำท่วม คือเราเทพธิดาแห่งสวรรค์นี่บอกว่าแกน่ะเป็นนักล่าผู้หญิงตัวสำคัญ เราเทพธิดาแห่งสวรรค์ต้องเสียสาวเสียความบริสุทธิ์ไปกับแกเป็นจำนวนมาก หลังจากที่เสียตัวกับแกแล้วโดนแกทอดทิ้งโดยไม่ได้อะไรใยดีอะไรทั้งสิ้น นี่เป็นการกระทำที่เลวที่สุด พฤติการเช่นนี้ไม่เคยเกิดมีในไกรลาศ แกอย่าลืมว่าดอกไม้ในสวรรค์เราต้องการใจมันพุมอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องการให้ดอกไม้มันบาน มันดอกไม้มันบานแล้วมันจะต้องเหี้ยงแห้งเหี่ยวร่วงโรยไปเป็นธรรมดาอยู่เอง เพราะงั้นเมื่อแกกระทำให้ดอกไม้สวรรค์บานเป็นจำนวนมาก แกก็อยู่สวรรค์ไม่ได้ พ่อจะให้ไปไหนนะครับ ก็จะให้แกลงไปจุติในชมพูทวีป กราบประทานโทษพ่อจะไปเกิดที่ไหนก็ได้ผมแต่ขอโทษนะขอให้ผมได้เป็นตัวผู้ก็แล้วกัน เป็นหมูหมาวัวควายเป็ดไก่ผมก็ไม่เกี่ยวแต่ขอให้เป็นตัวผู้และมีตัวเมียมากๆหน่อยผมก็ดีตอนนั้น วันนี้ก็ได้มองลงไปสู่ชมพูทวีป เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เลวเหมือนแก เพราะงั้นก็จะส่งให้แกไปพบกับมัน เราจะได้เป็นเพื่อนจีบผู้หญิงกันไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าชาวดมศักดิ์กำลังร่วมสังวาสกับคนขอทาน ก็จะให้แกไปจุติในท้องของคนขอทาน ไปเกิดเป็นลูกคนขอทาน เป็นตัวผู้ มีตัวเมียเยอะเยอะ ขอบคุณขอบคุณ และการที่จะให้แกไปเกิดในท้องของคนขอทานในคราวนี้ไปเกิดคราวนี้เพื่อจะไปเปิดเผยความชั่วร้ายของเจ้าชาวดมศักดิ์ เพื่อจะเปิดเผยหน้ากากของเจ้าชาวดมศักดิ์ให้ชาวโลกเขารู้ว่าเจ้าชาวดมศักดิ์น่ะเจ้าชู้ เอาแม้กระทั่งคนขอทานก็ไม่เหลือ และก่อนที่แกจะให้ข้าใจแกไปจุติในท้องนั้นก็จะให้พรอันประเสริฐไปว่า ให้แกไปอยู่ในท้องแม่เพียง7 วัน ไปอยู่ในท้อง7 วันครบ7 วันคลอดทันทีเลย คลอดแล้วต้องลมเพียง3 นาทีเป็นหนุ่ม ก็แสดงว่าผมต้องหยุดการจีบหญิงที่7 วันกับ3 นาที และข้ายังให้พรอันประเสริฐไปอีกว่าขอให้แกอยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ตรัสรู้ได้ว่าอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามารถยังรู้ดินฟ้าอากาศ พยากรณ์ชีวิตตนเองและคนอื่นได้ รู้จักกับคนทุกคนที่พบ ผู้หญิงที่พบเป็นเกณฑ์คู่เท่านั้นนอกแต่แม่และพี่น้อง เจอผู้หญิงมากเจอเยอะเลยหันลาก่อนเลี้ยวไอ้เปรตเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทำไมอยู่อีกเขาจะรีบไปเกิดแล้ว ไอ้บ้า ก็ไม่ได้แกไปเกิดแบบนี้ก็จะถอดดวงใจจะส่งไปก็รีบถอดสิผมจะรีบเกิด มกวานโนมานราชานเวทบนวิเศษปตปานีดีนักเนอ อ่านกาตาจำจะปอกกับซ้ำกาละตอดดวงอัตยา ปล่อยจากพระวิมาน โอ้ยพ่อย ดวงใจของเจ้า ก่อนที่เธอจะไปเกิดพ่อจะขอกระซิบพรสั่งอีกครั้งหนึ่งว่า ให้ไปจุติอยู่ในท้องแม่7 วัน ครบ7 วันแล้วคลอด คลอดแล้ว3 นาทีเป็นหนุ่ม อยู่ยงคงกระพันตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตรัสรู้ได้ไม่ยังเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าสามารถจะยังรู้ดินฟ้าอากาศพยากรณ์ชีวิตตนเองและคนอื่นได้รู้จักกับคนทุกคนที่พบ ผู้หญิงที่พบเป็นเกณฑ์คู่เท่านั้นนอกแต่แม่และพี่น้องไป เติบปลอยดวงวิญญาณในป้านจากแวว ต่อปลอยดวงวิญญาณในป้านจากแววแล้วพระอินทราปักกายมิไปไหน ดวงวิญญาณมาเข้าตองก้องน้องไรตองน้องใหญ่ขึ้นทุกวัน หมู่บ้านย่านมัทรี กระท่อมน้อยตามียายมาลัย ตามีและยายมาลัยก็มีลูกสาวสวยอยู่คนหนึ่งชื่อว่าจ้อยสาลี แต่เนื่องด้วยเหตุว่าสาลีเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ ก็โดนพ่อแม่ประนาประนอเข้าใจที่จนเหลิงจนเสียผู้จนเสียคนจนไม่รู้จักกับความว่าพ่อและไม่รู้จักกับความว่าแม่ อาชีพของตายายก็คือทำไร่ปลูกผัก วันนี้ก่อนที่แกจะไปไร่แกสั่งลูกสาวแกอยู่บ้านแต่แกสั่งลูกแกว่าไงติดตามหาความเข้าใจครับท่านผู้ชม ลูกเป็นหญิงสิ่งดีอยู่ที่เรือนเพื่อว่าเพื่อนไปมา เลี้ยวตาดู เรือนเรือยาอยู่ทุกวันในมันปัดกวาดถ้วยละตาสีสวัสดิ์ กันหนุ่ยมันกับตู้ แม้จะมีเมื่อนาการบ้านคุณครูก็พออยู่ไปได้ เราชาวไร่จนจน ปอตามรังหน่วยกวางกรรมไม่จำไว้ปอตามให้ต่อสังเกต กะก้างแน่แน่เน็ตคน ลูกปัญญิงอยากเวนนี่กับเรือนคนประชาชนทั้งสิ้น จะนินทา ไอ้โลกซาลี ใจอะปอ ปอนี่ก็ตามีโลก ใจมึงกันตามี ทีนี้แม่ที่ยายมาลอยโลก แม่ยายมาลอย ทีนี้กูนี่จ้าลี แรงดีมารยาทโลกเราไม่เลือก เรานี่เป็นคนจนโลก ปลูกปักกวักแกว่งแตงกว่า อาชีพเรานี่ก็ทำร้ายทำหน้าแต่ว่าดวงไม่ก่อยดี การทำร้ายก็ไม่ได้พ้น ปีนี้ไม่รุมปั่นปลื้อปลูกยันยัดเป็นสับปะรดเม็ด ปลูกข้าวโพดก็ออกเป็นกง ไปไม่รอด การทำหน้าก็ไม่ได้พ้นการทำร้ายก็ไม่ได้ความทำหน้าก็ปีนี้ว่านเหนียวออกเป็นข้าว แต่จริงกว่าออกเป็นยาฆ่าจำผ่อนปนไป วันนี้พ่อกับแม่ไปไรมึงอยู่บ้านหลวงนายลีนะ อย่าไปไหนหลวง คุยไปไหนเราแค่จ้างอีตายจะนี่ เราเป็นยิ่งในการหนังเรือนก้นไม่ดีโลกเป็นจำนวนของการนินทาคน กันนี้คนจนเราต้องเจียม มึงไปเที่ยวหนังบ้านเปือนต่อเดียวก็ย่าว่ามึงไปหลักเบียร์ตายเจียนก็ไปหลักหัวอ้อมหัวเตรียมก็แล้วคุยไปโป้งโป้งก็กลางคืนลำบาก กูก็ไม่ได้มันนั่นขี้ยิง กูไม่ไปไหนไหม ทีนี้การอยู่บ้านนี่อย่าอยู่เปล่าหรอก ได้ไม่ได้วันเย็นๆนั่นโลกตักน้ำใส่โอ่งใส่อ่างเอาไว้มั่ง พอแม่มากำกำคืนคืนในยิบช่วยมาจ่ายได้จะดวก เดือตาป้างมึงปอติ ใจลูกจ้ามึงอามามึงไอ้ตักมามึงไอ้เปรต เริ่มปั่นเรือลูก มึงรู้ไหมว่า ลูกจ้ามึงอามาแต่มึงจะไปตักน้ำถ้ากูไปโอก้อที่บ่อถ้ากูเป็นลมกูตุ้งห่วงไปในบ่อตายจะได้เบลอ ทีนี้ก้นมันได้ปูดกันเลยโดเลยไอ้มี่จัดเบลอปอติ ลูกเจ้าอยากกล้าดักมือในปักบ่อแล้วดู ต้นมือมึงล้นบ่อแต่มึงไม่เสียดายอยู่ปอ อย่าตักลูกก็คุยตักเองจิบหลัดบ่อตายด้วย อะไรโลกูกะโรโลก็ว่าการตักน้ำมันมีอันหนอไร แต่ว่าปืนเลยลูก ควันใจใจเก็บเศษไม้เศษลายทำกลางน้ำขึ้นมาไว้บนน้ำ พอแม่มากำกำคืนคืนก็ได้ยิบช่วยมาใจได้สะดวก ใจมึงใจลูกมึงเก็บฟืนเนอะ ใส่พวกนี้เด็บเรือต่างพวกต่างเมียแต่ว่า เริ่มปันเรือแล้วลูก มึงรู้ไหมว่าการไปเก็บฟืนในป่าหญ้าดอกเต้าหู้กัดลูกมึงจะได้อีเบอร์ ก็ไม่ได้ผัวอีหมาน้อยอปอรอไปแล้วลูกเต้าราคาดักมึนตายไปแล้วเด้อต้นมึนเป้าควายมึงไม่เสียดายเยอะแม่ อย่าเก็บหรอกกูเก็บเอง แล้วต่อเดียวก่อนไปร้ายนี่พอตักน้ำไหวเซ็ตถึงไงแม่มึงอ้าฟื้นไว้ กันนี้มึงอันโลกเป็นเจ้าแล้ว เป็ดเต่ากว่ามึงแล้ว ก้าวก็ยังอุ้งไม่ทุก ร้อนจ้านกูเจอมาไหวจอบแล้วโลกมึงงัดอุ้งก้าวตะ อุ้งหม้อแรกไม่ทุกกดตุ่มอุ้งเอิญ ใจลูกสาวมึงตัวก้าวก้าวมึงไอ้ก้าวไปเกลือกมีดม้อยดำเลยไอ้เด้อ เนี่ยอยากมือได้3,000แต่แน่เปรตเด้อ ไม่ปักอุ้ง กูก็ว่าอุ้งเอง มึงนอนเปิดวิทยุตามิดเมืองรัฐอยู่ตะ วันนี้ก็ไปใกล้กล้องเลยนะอย่าลืมนะซื้อท่านก๋วยใจมา ท่านวิทยุก็ไม่ก่อยมีแล้วไม่ซื้อมาให้กูวันนี้กูขอว่าวิทยุคนตี เรืออีเปรต แม่มเปรตเลยแต่ลูกมันได้พี่ ดูหัวจัวดีดูตีห้างดูนางดูแม่เหมือนเหลน แม่มง้างดอกโลกกันหน้าโป แม่มปี้กับโลกเปรต ก็มึงเหยียดปี้เลยเปรตกันนั้น โอ้ยพี่นี่กูตีตายเสียเลย ตีกูตี รู้จักไอ้แซ่บไหม นกไอ้หรือ ไปร้ายเป็นตาโลกกันดีว่าไอ้เปรต ยายกับตากาปางาปลามา ใจจ้าลีน้องปากกายมีไปไหน อยู่เดือใจหนึ่งราตรีแต่มามีตองหรือแต่มองน้องมั่ง เอานางจะแพ้วใจ นิดใจนี่ก็เห็นเป็นจันนี่หนึ่งราตรีใจรอมอง ก็ทำให้ตองเย้ย นี่ออกวันแล้วเวลาที่ผ่านพ้นไปน้องตองน้องตองน้องใหญ่ขึ้นทุกวัน ตีนี้จะไหนก่อน กำดูตองแล้วร้องไห้หน้าพี่น้อย ว่าจอกน้องไร นักหน้า
หนูนุ้ย
ครับ
พี่ดูท้องกันสิ
เห็นแล้วครับ
ทำไมมันถึงได้เป็นอย่างนี้ ฉันอยู่กับผู้ชายเพียงหนึ่งคืนเสียตัวไปมั่งเลยก็ครั้งครึ่งครั้ง แต่พี่ดูท้องกันสิ
ในเรื่องแล้วเจ๊ นี่มึงแลน้องไรวันแกอยู่กับผู้ชายเพียงหนึ่งคืน แกบอกว่าเจียตัวลงไปมั่งในกลางท้องกลาง แต่ว่าเต็มตองได้ เฮ้ยถ้านั้นไม่ปักทั้งคืนไหมเหนือ แต่ย่องก็ไปยิบไปจากเดียวก็อีเกิด ให้มันนึกว่าประดาน ไอ้นั่นมันถูกแล้ว แต่ว่าเด้เต็มแปลกประหลาดว่าระยะเวลาป้านมาแก่6 วัน แต่ตองมันตับ9 เดือนแล้วเด้ แล้วคนเราก็ปรุงย่อยกี่วันอันนี้เราก็เกิด10 เดือนนะ10 เดือนอันกี่วัน เดือนหนึ่ง30 วันมึงคิดแล้วจ้ะกี่วันแล้วกูรู้แล้วกูบักตามมึง กูรู้แล้วว่าเดือนหนึ่ง30 วันแต่ว่า10 เดือนนั้นกี่วัน10 เดือนกำ300 วัน แล้วนี่6 วันเท่านี้7 วันเท่านี้8 วันเท่านี้9 วัน10 วันก็มึงก็มาแล้ว แล้วไม่ปรุงต่างจังหวัดไปหน่อย อ๋อกับโบเมาไม่ได้เล่นจริงเหรอ